สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี สุผู้สุคนด้วยครับผมเมื่อคืนน้องมินทำขันน้ำมนต์นะครับเสร็จประมาณหนึ่งทุ่มนะครับเสร็จประมาณหนึ่งทุ่มแล้วขันน้ำมนต์จะเอาตัวเลขแนวทางของหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับมาให้แม่แม่ เอฟ ซี สุคนด้วยครับเบาๆหลายใหญ่ห้างมันเป็นเลขอันนี้เลขความชอบ และเลขความชอบ แล้วเนี่ยจะเป็นเลขขันน้ำมนต์ สองตัวนี้จะเป็นเลขความชอบของผมนะครับแล้วก็ความฝันเด้อแต่เนี่ยจะเป็นเลขป้ายทะเบียนรถผมรถกระบะนะครับ จะเป็นเลขที่ผมฝันแล้วก็เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่น้องมินแปลให้นะครับผมเบาๆหลายเด้อเดี๋ยวแม่ๆเสียเวลานะครับ แล้วก็ที่ผมวงไว้เนี่ยก็คือเป็นเลขที่ผมชอบเด้อแม่ๆเป็นเลขที่ผมชอบส่วนที่ผมไม่ได้วงอ่ะแล้วแต่แม่ๆสิเลือกหรือจะเป็นอ่า ศูนย์หก อ่าศูนย์หก ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าก็ได้เด้อที่ผมวงก็คือเป็นเลขที่ผมชอบสองตัวเนาะเพราะว่าผมบอบอค่อยเน้นสองตัวมันนี้นะครับผมเน้นสามตัวนะครับ แต่ผมก็ได้รับปังๆลาวนะครับผมอันนี้เบาๆหลายนะครับเป็นหนึ่งแม่แม่แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมอาจจะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าวันจันทร์เลขมันความชอบน้องมิน ศูนย์น่าจะอยู่ล่างหรือเปล่าของวันที่หนึ่ง กรกฎานะครับ เก้าน่าจะอยู่บนหรือเปล่าอันนี้เป็นแนวแนวทางเด้อครับแม่แม่แต่น้องมินชอบล่างมีศูนย์บนมีเก้าแต่น้องมินก็ไม่รู้หรอกว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับก็คือไล่ประจำวันแต่น้องมินรับทรัพย์แตกลาวไปแล้วของคืนวันที่สิบสองนะครับผม อันนี้เอาแนวทางมาฝากแม่แม่เด้อครับเบาๆหลายอย่างห้างเพื่อแม่แม่ ค่าเหตุการณ์เหตุงานนะครับก็เลยมาแบบสะดุดตามาเปิดคลิปดูก็เลยมาเจอน้องมินก็ขอให้อ่ะ แม่แม่อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองเด้อครับเพราะว่าการงานการเงิน การงานก็เป็นอ่าการงานที่ดีที่งาม เรื่องโชคลาภก็เป็นเฮากระเซียงเล็กๆน้อยๆเอาเด้อพ่อได้ค่า หมูกระทะค่าเนื้อย่างครับให้ลำๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงเพราะว่าน้องมินก็ออกจากการบำเพ็ญเพียรศีลภาวนานะครับเมื่อคืนก็ไปนอนอยู่วัดนะครับก็คือไปนั่งกรรมฐานสมาธิเด้อขอให้ผลบุญที่น้องมินรักษา บุญนำพา ให้ส่งผลดีแก่ครอบครัวและลูกหลานและกับ เอฟ ซี สายบุญสุภูสุคนเด้อครับผมก็เพิ่งออกมาจากวัดครับเมื่อยก็เลยเอาแนวทาง แล้วก็ตัวเลขมาฝากแม่ๆให้แม่ๆพิจารณาเอาเด้อครับผม นี่ครับเป็นตัวเลขแนวทางของน้องมินเด้อ วันนี้น้องมินกับเบาๆหลายครับเดี๋ยวจะให้ดูขันน้ำมนต์เด้อครับแม่ๆวันนี้ น้องมินก็จะให้แม่ๆเบิ่งขันน้ำมนต์ว่าแม่ๆสิเห็นเป็นตัวใดเด้อครับผมจะได้จะเพราะถึงน้องมินจะเขียนได้นี่แต่ว่ากะขึ้นอยู่ที่ดวงแม่แม่สิเห็นเป็นเลขขันน้ำมนต์อันใดเด้อครับเดี๋ยวน้องมินจะเอาให้ดูนะครับผม ครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับผมเลขขันน้ำมนต์เด้อแม่แม่เด้อ อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้ว ประจำวันนะครับผมเกิดวันเสาร์ ให้แม่แม่พิจารณาเอานะครับ ให้แม่แม่พิจารณาเอาตัวเลขเด้อครับผม พิจารณาตัวเลขนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หกกับเก้าตัวเดียวกันหรืออาจจะเป็นเก้าศูนย์หกศูนย์ก็ได้เด้อครับผม เลขมันจะวนเวียนอยู่ในตัวนี้เด้อครับ ถ้าน้องมินจับคู่ใส่นะครับ ที่น้องมินเห็นนะครับ ถ้าถ้าตีเป็นปริศนา หนึ่งเก้าหรือเจ็ดเก้าตัวนี้น่าจะเป็น เจ็ดเก้าศูนย์ หรือ หนึ่งเก้าศูนย์นะครับผมแม่แม่พิจารณาเอานะครับผม มันเลขมันจะมีแค่นี้เด้อครับผม เห็นบอนอแม่แม่ชัดบอครับชัดไหมครับ สาธุร่ำรวยเงินทองชัยบารมีแก้วสามประการ ครับผมกะเป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อให้แม่แม่พิจารณาแบบนี้น้องมินจะขออนุญาตลงเวทีก่อนเด้อครับผมจะไปเตรียมตัวนะครับพอดีว่าน้องมินก็จะไปทำบุญทำบุญต่อเดี๋ยวจะซื้อน้ำไปถวายพระอาจารย์แล้วก็กาแฟนะครับที่วัดหลวงปู่นะครับเจ้าแถวบ้านน้องมินนะครับผมสาธุให้อยู่ดีมีแฮงนะครับให้ร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนเด้อแม่แม่เด้อตัวเลขก็เป็นแค่เพียงแนวทาง ไม่มีใครรู้ล่วง ว่าเฮาสิถึกตัวใดจับใส่ตัวใดนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่บุญและกรรมเฮานะครับผมสาธุให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยเงินทองทุกประการสำเร็จชัยบารมีเปิดสาธุ